สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกกังวลใจกันไหมคะ ช่วงนี้มีโควิดระบาด เราจัดอยู่ในกลุ่มไหน และอาการอะไรที่ต้องไปโรงพยาบาล เราต้องไปตรวจไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ มาดูคำแนะนำเมื่อใกล้ชิดผู้ป่วยติดเชื้อ covid-19 กันค่ะ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ เราจะแบ่งกันอยู่ 4 กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ กลุ่มที่ 1 ผู้ป่วยติดเชื้อ covid-19 ค่ะ กลุ่มที่ 2 ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยที่ไม่มีการป้องกันนะคะ กลุ่มที่ 3 ผู้สัมผัสบุคคลที่มีความเสี่ยงสูง และกลุ่มสุดท้าย บุคคลทั่วไปที่ไม่มีความเสี่ยงและไม่มีอาการค่ะ บุคคลแต่ละกลุ่มนั้นต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ กลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อ covid-19 ต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างน้อย 10-14 วัน หรือจนกว่าจะไม่มีอาการนะคะ ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะถูกแยกออกไปจากคนไข้ทั่วไปนะคะ ระหว่างพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องสวมหน้ากากเสมอ ล้างมือบ่อยๆ และต้องเว้นระยะห่างค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง การปฏิบัติตัวต้องทำอย่างไรบ้าง หยุดงานทันทีเมื่อทราบข่าวอย่างน้อย 14 วันค่ะ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องได้รับการตรวจหาเชื้อ covid-19 นะคะ สำหรับการตรวจหาเชื้อ covid-19 จะทำหลังจากสัมผัสผู้ติดเชื้อ 3-5 วันค่ะ ระหว่างการกักตัว ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องสังเกตอาการดังต่อไปนี้ค่ะ ไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก รู้สึกว่าดมไม่ได้กลิ่น มีผื่นขึ้นหรือมีตาแดง ถ้ามีอาการผิดปกติดังต่อไปนี้ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ สวมหน้ากากทุกครั้งล้างมือบ่อยๆนะคะ และที่สำคัญเว้นระยะห่างเสมอ งดไปสถานที่ชุมชนสถานที่แออัดนะคะ ให้ตรงไปที่โรงพยาบาลอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ บุคคลที่สัมผัสผู้มีความเสี่ยงสูงค่ะ สำหรับกลุ่มนี้ยังไม่ต้องหยุดงานนะคะ ให้เว้นระยะห่างและหลีกเลี่ยงการไปสถานที่ชุมชนค่ะ สวมหน้ากากตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ อย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ หมั่นสังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการผิดปกติดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น ให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะคะ บุคคลทั่วไปที่ไม่มีความเสี่ยงและไม่มีอาการค่ะ สำหรับการปฏิบัติตัวสำหรับบุคคลกลุ่มนี้ก็คือ เว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากตลอดเวลา หมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการไปสถานที่ชุมชนแออัด สถานที่สาธารณะที่อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้ยังเราอยู่กลุ่มไหนต้องปฏิบัติตัวอย่างไร หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย